เห็น บินพองพองพองไปโน่นแล้วครับ ลับตาไปแล้ว ไม่เห็นละ ลับตาไปแล้ว อ๋อเดี๋ยววันนี้มาเอากล้วยไปอุกบ่มเด้อ ได้ไปกินไปทาน ให้ป้าให้ลุง ให้น้องปีชาเพื่อนได้กิน จะได้ทานถวายให้กับพระท่าน พร้อมกับถวายปัจจัยไปด้วยในตัวนะครับ รอก่อนเด้อปีชาเอ้ย รอก่อนลูก อดเปรี้ยวไว้กินหวาน เดี๋ยวได้กิน แต่ต้องรอก่อน ต้องรอเวลา กินของหวานต้องใจเย็นๆหน่อย ให้เอาไป ฟันไปอุกบ่มก่อน แล้วจะนำถวายพระท่านพร้อมกับ ถวายปัจจัยไปในตัว จะได้ กินได้ทาน ได้รับอานิสงส์ผลทาน สาธุ สาธุ สาธุ